بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. الحمد لله มาเถิดพี่น้องเรามา ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในเนืมะของอัลอิสลาม ขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในเนืมะ ที่พระองค์ได้ให้ทางนำแก่พวกเรา ได้ให้ความรู้เรื่องศาสนาอิสลาม และ ได้ให้เนืมะความโปรดปรานต่างๆอีกมากมาย ดังนั้นเรามาขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ในเนืมะดังกล่าว เพื่อที่จะให้ Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้เพิ่มความดีเหล่านั้นให้แก่พวกเราอีกมากมาย ครับพี่น้องครับก็ ในยุคปัจจุบันนะ ที่ ความรู้เรื่องอิสลามเริ่มหดหาย ก็มีหลายคน ได้ไปยึดติดต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดต่อวัตถุต่างๆหรือว่ายึดติดต่อ พวกเครื่องรางของขลัง หรือว่ายึดติดต่อพวกตะกรุด นะวัตถุมงคล หรือว่าผูกเส้นด้าย ผูกเชือกใดๆก็แล้วแต่หรือว่าผูกผ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือ เป็นอาลามะห์ ของการที่อีมานนั้นได้ลดหาย และก็เป็นชีริกต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala การไปยึดติดต่อสิ่งอื่นนั้นถือเป็นชีริกต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala และเป็นอาลามะห์ที่ อีมานนั้นหดหายไป ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย อัตเตาฮีดก็คือการยึดมั่นต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala และก็การ อีมานต่อพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala และการตะวักกัล การมอบหมาย ให้พระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทรงดูแล ส่วนการที่ไปยึดติดต่อสิ่งอื่น ไปยึดติดต่อพวกวัตถุมงคล โดยเฉพาะวัตถุต่างๆเหล่านั้น นั่นคือเป็นสิ่งที่ อิสลามมาห้าม ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าอินนัรรุกาวัตตะมาอิมะวัตติวะละตะ ชิรกุน ท่านนบีได้กล่าวว่าแท้จริงแล้วอัรรุกอ ก็คือการปัดเป่าที่อ่านสิ่งอื่น การอ่าน บางครั้งก็อ่านบทความที่ไม่รู้เรื่อง หรือว่าอ่านบทความภาษาอื่น หรือว่าอ่านบทสวด ที่ไม่ใช่มาจากอัลกุรอานและก็ซุนนะห์ หรือว่าไม่ใช่ดูอานั่นน่ะ ไอ้นี่คือ เพราะว่าแท้จริงแล้ว นั่นคือเป็นการขอจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เป็นการขอความช่วยเหลือจากพวกมารร้าย นั่นคือเป็นชิริกนะอัลรุกอตรงนี้คือหมายถึงการปัดเป่า ที่ไม่ใช่มาจากดูอา ไปขอความช่วยเหลือจากพวกยินพวกมารร้าย วัตตะมาอิมะและก็พวกเครื่องรางของขลังต่างๆหรือว่าพวกการแขวนตะกรุดต่างๆแขวนเส้นด้ายนั่นน่ะ นี่คือเข้าไปทั้งหมด อัตตะมาอิม และก็บางครั้งก็ ทำมาจากลูกปัด และก็บ้างก็มาจาก กระดูกบ้างนะหรือมาจากฟันของสัตว์ แล้วก็เอามาทำเป็นเชือก เอามาร้อยแล้วก็ทำเป็นเชือก แล้วก็บ้างก็ไปแขวนที่ คอของสัตว์นะเพื่อปกป้อง จากโรคร้ายหรือปกป้องจากภัยต่างๆนั่นคือความเชื่อญาฮิลียะห์ แล้วก็เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตติวะละ นะอัตติวะละก็คือ การ บ้านเราก็คือการทำเสน่ห์ ทำให้ ผู้คนรักกันโดยการใช้เวทมนต์การใช้ ยินเป็นสื่อกลาง หรือว่าจะทำอัศรฟนะทำให้เกิดการแตกแยก ระหว่างคู่รักนั่นนะ ระหว่างสามีภรรยา ก็เช่นเดียวกันอีกนะนั่นคืออัตติวะละก็เหมือนกันการเล่นเวทมนต์ เพราะการใช้ สื่อนะพวกจากพวกมาร นะให้ผู้คนนั้นเกลียดกัน ทั้งหมดนั่นคือชีริกต่อ Allah Subhanahu Wa Taala นะเป็นการกระทำที่ สกปรกโสมม และก็เป็นการตั้งภาคีต่อ Allah Subhanahu Wa Taala อันนี้คือหะดีษรายงานโดยอบูดาวูดและอิบนุมาญะห์ และอีกหะดีษหนึ่งจากท่านอุกบะห์บินอามิรอัลจุฮานี จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่ามีกลุ่มหนึ่งได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ได้มา ทำคำมั่นสัญญาหรือทำบัยอะห์ นะทำการ สัญญาบัยอะห์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะบายะติสอะห์วะอัมซะกะอันวาฮิด ท่านนบีก็ได้ทำสัญญา ให้กับ9คนแต่ว่าท่านนบีไม่ทำอีกคนหนึ่ง ฟะกาลูยารอซูลุลลอฮ์บายะตะติสอะห์วะตะรักตะฮาซา โอรอซูลุลลอฮ์ทำไมถึง9คนนั้นนะท่าน ให้สัตยาบันแต่อีกคนหนึ่งนั้นท่านได้ทิ้ง กอละอินนะอะลัยฮิตะมีมะนั่นก็คือเพราะว่าเขานั้นยังผูก ตะมีมะ นะยังผูกเส้นด้ายนะหรือว่ายังมีเครื่องรางของขลังอยู่ ยังยึดติดกับของขลังอยู่ ฟะอัดคละยะดะฮูฟะกอตอะฮาฟะบายะฮู ดังนั้นคนคนนั้นก็ได้ ดึงออกนะเอามือแล้วก็ไปดึง ไปตัดมันออก จากนั้นก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ ทำสัตยาบันด้วย แล้วก็ท่านนบีก็ได้กล่าวว่ามันตะอัลละกะตะมีมะตัน ฟะกอดอัชรัก ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไปยึดกับพวกเครื่องรางของขลังนั้นน่ะ นั่นคือถือว่าเป็นการทำชีริก หะดีษรายงานโดยอิหม่ามอะห์มัด และก็ซอฮาฮุอัลอัลบานี และก็ใน นะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ท่านอีซาบินฮัมซะห์ได้กล่าวว่า ดะคัลตุอะลาอับดุลลาห์บิน อุเกม วะบิฮิฮุมเราะห์ ฉันได้เข้าไปเยี่ยมอับดุลลอฮ์บินอุเกมนั่นนะแล้วก็ท่านนั้นถือว่าเป็น นะไม่สบายหมายถึงว่าท่านนั้นไม่สบาย ฟะกุลตุอะลาตะอัลละกะตะมีมะ ท่านไม่ยึดเอาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือ มาช่วย นะเหมือนกับว่ายึดของขลัง อะไรสักอย่างหนึ่งไหมมาช่วย กอละนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ฉันขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองจากสิ่งเหล่านั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันตะอัลละกะชัยอัน วุกิละอิลัยฮิ ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ ยึดติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นน่ะอัลลอฮ์ก็ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาไปยึดต่อสิ่งนั้น และจะให้สิ่งนั้นแหละมาช่วยเหลือเขา นั่นถือว่าเป็น หนทางแห่งความพินาศ ไปยึดติดต่อ สิ่งที่ไม่ให้คุณให้โทษ และก็สิ่งที่หลอกลวงทั้งหลาย และก็เช่นเดียวกันไปยึดติดต่อพวกมารร้าย ที่หลอกลวง มันต้องการให้ผู้คนนั้นนะพินาศร่วมกับมัน นั่นคือพวกชัยฏอนทั้งหลาย ฉะนั้นว่าหะดีษนี้นั้นนะ ที่พูดบอกว่าท่านไม่ยึดติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยหรือ เขาเข้าทุกอย่างพี่น้องไม่ว่าจะเป็น สิ่งใดๆ เกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง หรือแม้กระทั่งว่าเครื่องรางที่ทำมาจากอัลกุรอาน หรือบ้างก็มาจากหะดีษ ที่บางคนนั้นเขียนบนไม้ แล้วก็เอามาแขวนคอ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็ ประตูไปสู่ชิริกนะ เพราะว่าคนนั้นจะไปยึดติดกับสิ่งนั้น ไม่ได้ยึดติดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไปยึดติดกับสิ่งของเหล่านั้น และก็อย่างน้อยๆก็คือเป็นอุตริกรรม ที่ไม่มีในบทบัญญัติ ถ้าหากว่าทำได้นั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็ทำกันและก็ท่านนบีก็ทำกันดังนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ มันจะต้องปิดประตู ที่จะนำไปสู่ความหลงผิดทั้งหลาย ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลายจงยึดติดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคืออัตเตาฮีด และก็ในอีกหะดีษหนึ่งจากท่านอิมรอนบินฮุซัยน์รฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รออารจุลันฟียดิฮิฮัลกะตุนมินซุฟร มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่ง ได้แขวนเอากำไล ที่มือของเขานั่นน่ะ ที่เป็น นะที่ทำมาจากเงิน ฟะกาลมาฮาซินะท่านนบีก็ถามว่านี่คืออะไรเนี่ย ท่านเขาก็กล่าวว่ามินัลวาฮินะ ก็คือมาจากอันเนื่องมาจากเจ็บมือ ก็คือว่า ป้องกันการเจ็บนั่นนะที่มือ ก็เลยเอามาแขวน เอาตะกรุดมาแขวน ฟะกาลอันซิอะฮา นะเพราะว่าสิ่งนั้นก็คือ นะมาจากตะกรุดหรือว่ามาจากของขลังนั่นนะที่เขา ได้ทำไปนั่นนะ คือทำมาจากของขลัง ตรงนี้คือเข้าทุกอย่างพี่น้องว่าจะเป็น แขวนอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นเส้นด้าย จะเป็นเชือก หรือจะเป็นพวกโลหะต่างๆถ้าหากว่าเล่นเวทมนต์นั้นนะ ให้เอาออก และก็สิ่งที่มันคล้ายกับ พวกเครื่องรางของขลังก็ให้เอาออก และก็จงขอดุอาตะวักกัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีก็กล่าวว่าอินซิอะฮะฟะอินนะฮะลาตะซีดะกะ อิลลาวะฮนา จงเอาออกมันซะ เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรแก่เจ้าเลยนอกจากความเจ็บปวดยิ่งไปอีก ฟะอินนะกะลามิตตะวะฮิยะอะลัยก มาอัฟละฮตะอะบะดาและถ้าหากว่าท่าน ตายไปในสภาพนี้นั่นน่ะ หมายถึงว่าตายไปในสภาพที่ยังแขวนตะกรุด นะแขวนของขลัง หรือว่าเส้นด้ายต่างๆนั้น ท่านจะไม่ ได้รับความสำเร็จอีกต่อไป หมายถึงพินาศพี่น้อง อันนี้คือ การยึดติดต่อ พวกวัตถุต่างๆหรือว่ายึดติดต่อสิ่งที่ถูกสร้างต่างๆทั้งทุกอย่าง แล้วก็เช่นเดียวกันอีกนะในยุคปัจจุบันนี้นะที่มีชีริก ที่มันมารูปแบบใหม่ๆก็คือ การที่ผู้คนเอามาแขวนตามยานพาหนะ อันนี้คือเช่นเดียวกันเข้าไปในเรื่องของเครื่องรางของขลัง เข้าไปในคำว่าอัตตามีมะ ไปแขวน เสาบ้านก็เหมือนกัน นะหรือว่า ทำยันติดที่หน้าบ้าน หรือว่าไว้ใต้ศาสตร์ ไว้ใต้พรม หรือว่าแขวนที่ฝาผนังทุกอย่างนั้นคือเข้าไปใน การยึดมั่นกับการยึดติดต่อของขลัง หรือว่าไปแขวนที่พวงมาลัยรถนะแขวนด้านหน้ารถ หรือว่าด้านหลังก็แล้วแต่ หรือว่าเอามาแขวนที่ คอของเด็กเล็ก หรือว่ามาแขวนที่มือของเด็กเล็ก มาบอกว่ากันอันตราย นะทั้งหมดนั้นคือชีริกทั้งนั้นนะใครก็แล้วแต่ที่ไปแขวนอันตราย เพราะว่าสิ่งนั้นคืออัลลอฮ์จะไม่ช่วยเหลือเพราะเขายึดต่อสิ่งนั้น ถ้ามีภัยบาละขึ้นมาคืออัลลอฮ์จะไม่ช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่แขวนเส้นด้าย แขวนตะกรุดนั้นนะเขายิ่งลำบาก นะโรคร้ายจะมารุมเร้า พวกมารร้ายก็จะมารุมเร้าเขา และก็บางคนก็นอนไม่หลับในเวลากลางคืน นี่คือสิ่งที่สัมผัสแล้วก็ถาม ลองไปถามดูได้พี่น้อง บางครั้งก็เจ็บ ตลอด กระวนกระวาย นะเกิดวุ่นวายในชีวิต ไม่ค่อยสบายเข้ามา อันเนื่องมาจากไปแขวน นะ วัตถุเหล่านั้น หรือว่าจะแขวนที่บน หัวเรืออันนี้ก็มี การแขวนพวกผ้า นะ ที่หัวเรือ ตรงนั้นก็ นะถ้าหากว่าเป็นผ้าที่มาจาก นะยันนะหรือว่า ไปอ่านอะไรเข้าไปนั่นนะพี่น้อง ไปให้หมอดูทำเป็นผ้ายันอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาแขวนที่หัวเรือนั้นล้วนแล้วเป็น ทั้งหมดเป็นตามีมา เป็นของขลังทั้งสิ้นที่อัลลอฮ์ได้ห้ามแล้วก็รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้าม ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย ใครก็แล้วแต่ที่ไปยึดติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด อัลลอฮ์ก็จะให้เขา ไปยึดกับสิ่งนั้น คือหมายถึงอัลลอฮ์จะไม่ช่วยเหลือเขา ใครก็แล้วแต่ที่ไปยึดติดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดในวันกิยามะห์ ไปขอความช่วยเหลือกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดในวันกิยามะห์ ก็จะอยู่กับคนที่พินาศทั้งหลาย จะไปอยู่จัดในกลุ่มที่ คนที่ไปกราบไหว้สิ่งอื่นได้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะให้เขาขอจากสิ่งเหล่านั้น แต่สิ่งเหล่านั้นก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ ใครก็แล้วแต่ที่ลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะลืมเขา แล้วก็ให้เขา พินาศไปกับ ความมืดในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ ฉะนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย เราจะต้องตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้พวกเรามอบหมายต่อพระองค์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ และก็นั่นเป็นอิบาดะห์อันยิ่งใหญ่ อียันซุรกุมุลลอฮุฟะลากอลิบะละกุม ถ้าหากพระองค์อัลลอฮ์ช่วยเหลือพวกท่านแล้วไม่มีใครที่จะมา เอาชนะพวกท่านได้อีกแล้ว วะอียัคซุลกุม แต่ถ้าหากพระองค์ให้พวกท่านทั้งหลายตกต่ำให้เกิดความพ่ายแพ้ ฟะมันซัลลซียันซุรกุมมินบะดิจะมีใครช่วยเหลือ พวกเจ้าได้อีกเล่าอื่นจากพระองค์นั้น วะอะลัลลอฮิฟัลยะตะวักกะลิลมุอ์มินูนดังนั้น สำหรับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะหรือว่าณที่อัลลอฮ์นั้นก็จงมอบหมายเถิดโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงยึดติดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการตะวักกัลนั้น เป็นเสมือนกับเงื่อนไขของอีหม่านก็ว่าได้ใครที่ไม่ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ ก็ถือว่าเขายังไม่อีหม่านก็ว่าได้ ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอะลัลลอฮิฟะตะวักกะลูอินกุนตุมมุมินีน ดังนั้น ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพวกท่านทั้งหลายจงมอบหมายเถิด จงขอความช่วยเหลือเถิด ถ้าพวกท่านทั้งหลายเป็นผู้ศรัทธา และก็การตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพี่น้อง จะเป็นสาเหตุที่จะนำมาซึ่งความดีงามทั้งหลาย จะเป็นสาเหตุที่จะไปปรับทุกข์ทั้งหลาย ไปขัดเกลา หรือไปปัดเป่า ความทุกข์ยาก เพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ดูแลคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่าง อัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัย วะฮุวะอะลากุลลิชัยอิวะกีลพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และพระองค์เป็นผู้ที่ทรงคุ้มครอง ทุกสิ่งทุกอย่าง และพระองค์ก็คือผู้ที่บริหารทุกสิ่งทุกอย่าง มาชาอัลลอฮุกาน วะมาลัมยะชะลัมยะกุน ถ้าพระองค์ทรง นะถ้าพระองค์ทรง กำหนดสิ่งใดแล้วมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าพระองค์ ไม่ทรงประสงค์แล้วมันก็ไม่เกิด อียัมซัสกุมุลลอฮุบิดุรริน ฟะลากาชิฟะละฮูอิลลาฮูและถ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาจับพวกท่าน ด้วยกับความพินาศหรือว่าความทุกข์ยาก บิดุรนะอัลลอฮฺ จะให้ ความ ทุกข์ยากอันนั้นนะลงมาจับพวกท่าน หรือว่ามาประสบกับพวกท่าน ก็ไม่มีใครที่จะดึงมันออกได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอียัมซัสกะบิค็อยรินฟะฮุวะอะลากุลิชัยอินกอดีรและถ้าหากพระองค์ ประสงค์ที่จะให้ความดีมาประสบกับพวกเจ้า และแท้จริงแล้วพระองค์นั้น เป็นผู้ที่ทรงมีความสามารถเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือ ทุกอย่างนั้นล้วนแล้วมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ในดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอะฏอยตะ ที่ท่านนบีมักจะกล่าวหลังละหมาด อัลลอฮุมะลามานิอะลิมาอะฏอยไม่มีใครมาห้ามได้ถ้าพระองค์จะให้ ถ้าพระองค์ได้ให้แล้วไม่มีใครมาห้ามได้ นะวะลามุอติยลิมามะนะ และก็เช่นเดียวกันอีกไม่มีใครให้ได้ถ้าพระองค์ไม่ให้นั่นนะ อัลลอฮุอักบัรนี่คือ อะกีดะห์ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ วะลายันฟะอุซัลญัดมินกัลญัด และความดีงามก็ไม่ได้ มาให้ประโยชน์ใดๆได้ เพราะแท้จริงแล้วความดีงามทั้งหลายมาจากพระองค์ นะความดีงามทั้งหลาย มาจากพระองค์นะมินกัลญัด แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเด็กเล็กนะพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยสอนกับกุลาม นั่นคือท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมา นะนั่นก็คือตอนที่ นะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ขี่ยานพาหนะนั่นคือ นะขี่ ยานพาหนะ นะตัวหนึ่งนั่นน่ะ แล้วก็นั่งพร้อมไปด้วยกับอับดุลลอฮ์บินอับบาส ท่านก็สอนนะท่านก็หันมาหาแล้วก็มาสอน บอกยากุลาม อินนีอุอัลลิมุกะกะลิมาติน อิห์ฟะซิลลาฮะยะห์ฟะซกะ โอ้เด็กน้อยฉันจะสอนอะไรเจ้าบางอย่าง จง รักษาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะรักษาเจ้า หมายถึงว่าจงช่วยเหลืออัลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่าน จงเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์หมายถึง นะการช่วยเหลืออัลลอฮ์คือการเชื่อฟังและการปฏิบัติตาม การช่วยเหลือศาสนาของพระองค์ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือท่าน อิฮฟะซิลลาฮะตะจิดฮุอามามัก หรือเอาตะจิดฮุตุจาฮัก จงรักษาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เจ้าก็จะเจอว่าอัลลอฮ์นั้นอยู่ใกล้ อยู่ด้านหน้าเจ้า ฟะอิซาซะอัลตะฟัสอัลิลลาห์ และถ้าหากว่าเจ้าต้องการอะไรจะต้องการขออะไรก็จงขอจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นี่คือท่านนบีได้สอนเด็ก อะกีดะห์ฝึกหัดตั้งแต่เด็กๆจะขออะไรต้องการอะไรจะขอจากอัลลอฮ์ ให้ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือการตัรบียะห์การอบรมสั่งสอน ให้แก่เด็กๆพี่น้อง ให้แก่เด็กเล็กเหล่านั้น ให้เริ่มมีการ ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีอะกีดะห์ต่ออัลลอฮ์ ให้มีอีมานต่อพระองค์ ให้มีความเชื่อว่า ผู้ที่ให้คุณให้โทษนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเท่านั้น วะอิซาสตะอันตะ ฟัสตะอินบิลลาห์และถ้าหากว่าท่านต้องการความช่วยเหลือ ก็จงขอช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ถ้าหากว่าท่านต้องการความช่วยเหลือจงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ นะวะอะลัมอันนัลอุมมะห์แล้วก็สอนอีกบอกว่าถ้าหากประชาชาติทั้งหลาย จงรู้ไว้เถิดถ้าประชาชาติทั้งหลาย อิจตะมาอูอะลาอัยยันฟะอูกะบิชัยอิน ลายันฟะอูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุลัก ถ้าหากว่าประชาชาติทั้งหลายรวมตัวกันเพื่อจะให้คุณแก่ท่าน และมันก็ไม่เกิดคุณได้ถ้าหากอัลลอฮ์ไม่ประสงค์ และถ้าหากว่าประชาชาติทั้งหลายเราอันอุมมะเราอิจตะมาอะลาอัยยะดุรูกะบิชัยอินลัมยะดุรูกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบะฮุลลอฮุอะลัยก และถ้าหากว่าประชาชาติทั้งหลาย ต่างรวมกันเพื่อที่จะให้โทษแก่เจ้า พวกเขาก็ไม่ให้โทษได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่กำหนด ถ้าอัลลอฮ์ไม่เขียนไม่ให้เกิดขึ้น มันก็ไม่เกิดขึ้น นี่คือพี่น้อง ในการตัรเบียห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยอับดุลลอฮ์บินอับบาสครั้งที่ท่านนั้น ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ อันนี้คือ พี่น้องที่รักษาทั้งหลายให้เรายึดติดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือหนทางแห่งความสำเร็จ นั่นคือหนทางแห่งความเข้มแข็ง หนทางที่จะได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้าที่จะให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือพวกเรา หนทางที่จะประสบกับความสุข และความปลอดภัย ทั้งโลกนี้และโลกหน้าพี่น้อง ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคน ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ให้ความรู้ ที่มีประโยชน์ให้แก่พวกเราและก็ให้มันเกิดประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วย และขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงคุ้มครอง นะทรงดูแลพวกเราทุกๆคน นะทรงคุ้มครองให้ห่างไกลจากโรคร้าย ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย และขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับอามานของพวกเราอภัยโทษให้แก่พวกเราด้วยเถิด ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์